สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กจากชุมชนบางน้ำผึ้ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านชมบรรยากาศเสพธรรมชาติไปกับชุมชนของผม ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งยังคงเป็นอีกสถานที่ที่โด่งดังที่หนึ่ง ที่มีทั้งของกินที่แสนจะอร่อย และของใช้งานฝีมืออีกมากมาย ให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินชิมช็อปใช้กันนะครับ แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะเดินทางไปชมบรรยากาศ แต่ตอนนี้ผมเห็นคุณป้าทำขนมเบื้องแล้วผมรู้สึกหิวมาก ขอหาอะไรทานก่อนนะครับ พอเราทานเสร็จแล้ว เราก็เดินข้ามสะพานไปยังวัดบางน้ำผึ้งในกันนะครับ วัดบางน้ำผึ้งในยังมีพระพุทธรูปให้กราบสักการะบูชา และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในตำบล ก็คือหลวงพ่อใหญ่นะครับ สถานที่ต่อไปที่ผมจะไปนะครับ ก็คือชุมชนโฮมสเตย์ของตำบลบางน้ำผึ้งหมู่ที่ 3 นะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าตลอดสองข้างทางจะมีนักท่องเที่ยว ปั่นจักรยานชมนกชมไม้ ส่วนตัวผมก็เป็นคนชอบเดินชมนกชมไม้ชมธรรมชาติเหมือนกันครับ ผมก็เลยเดินเข้าไป และนี่ก็จะเป็นโฮมสเตย์ตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ ที่มีไว้รับนักท่องเที่ยว คนไทยหรือชาวต่างชาตินะครับ ที่จะมาเข้าพักเพื่อศึกษาดูงานดูกิจกรรมในตำบลบางน้ำผึ้งนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในตำบลเหมือนกันครับ ที่นี่จะเป็นโบสถ์เก่าที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 200 ปีนะครับ ที่วัดบางน้ำผึ้งนอก เป็นสถานที่ที่เราสามารถที่จะแวะไหว้สักการะหลวงพ่อใหญ่ก่อนที่จะจบกิจกรรมในวันนี้นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่อยากขับรถส่วนตัวมาเองนะครับ ท่าเรือบางน้ำผึ้งนอกก็จะสามารถข้ามมาจากฝั่งบางนาได้นะครับ